ขอเชิญศาสนิกชนชาวไทยและประเทศเพื่อนบ้านค่ะสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะนะคะที่ทางรัฐบาลไทยโดยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับรัฐบาลอินเดียจะพิธีอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในระหว่างวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 3 มีนาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง กรุงเทพมหานคร
จบข่าวแล้วติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงต่อจากนั้นเชิญชมละครในรอยทรายและละครสะใภ้อิมพอร์ตเป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ ยะทูนกัง ตังสันติ สิ่งใดพร่อง สิ่งนั้นดัง
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับก็ต้องออกมาเตือนนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวที่หาดชลาทัศน์และที่หาดสมิลาจังหวัดสงขลานะครับให้ระวังอันตรายจากแมงกะพรุนไฟหมวกโปรตุเกสหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือแมงกะพรุนไฟเรือรบโปรตุเกสที่พวกมันนั้นถูกคลื่นลมแรงซัดมาเกยหาดครับ
โดยลักษณะนะคะก็จะมีหัวที่เป็นสีขาวค่ะลำตัวเป็นสีน้ำเงินมีพิษร้ายแรงทำลายระบบหัวใจมีอาการปวดแสบปวดร้อนนะคะเมื่อโดนพิษเข้าไปให้เร่งเอาน้ำส้มสายชูราดที่ผิวหนังทันทีหากภูมิคุ้มกันต่ำก็อาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้เราลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ